กำลังพลจิตอาสาพระราชทานจากกองร้อยทหารพราน 3503 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 กองกำลังนเรศวรไปแจกผักปลอดสารพิษนะคะให้กับพี่น้องประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาผ่านจุดตรวจจุดสกัดบ้านห้วยแห้งหมู่ 9 ตำบลคะเนจื้ออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากเป็นผักสลัดชนิดต่างๆค่ะทั้งคอสสลัด red oat green oat ที่ทางหน่วยเองเขาปลูกไว้ใช้สำหรับประกอบอาหารให้แก่กำลังพลนะคะแล้วก็มีจำนวนมากที่จะเพียงพอนำมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อให้มีผักที่สดสะอาดปลอดภัยรับประทานส่งเสริมให้มีสุขภาพที่ดีถือเป็นการแสดงความห่วงใยนะคะจากทหารสู่ประชาชนค่ะเป็นการส่งมอบความสุขในเดือนแห่งความรักนี้ด้วย และยังถือเป็นการกระชับความสัมพันธ์อันดีนะคะกับประชาชนในพื้นที่เพื่อช่วยกันขยายเครือข่ายภาคประชาชนในการช่วยกันเป็นหูเป็นตาส่งข่าวสารนะคะในเรื่องของยาเสพติดและการกระทำผิดด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนของประเทศระหว่างกันนั่นเองค่ะ